แอบ spoil หน่อยว่าคุณอะซุ่มซ้อมอะไรไหมครับ
อันนี้
คุณมีโปรเจกต์อะไร
โปรเจกต์ใหม่อีกแล้ว
อืม
Boyband หน้าเหมือน
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่รู้เขาเอาด้วยไหมนะ
โห
ว่าเราต้องทำ demo เพื่อไปเสนอเมื่อโปรเจกต์มันค่อนข้างยิ่งใหญ่
อืม อืมอืม
ดูจาก feedback แล้วทุกคนน่าจะแบบ พร้อมต้อนรับ Boyband วงนี้
อ๋อซึ่งความหน้าเหมือนนี่คือเอามาตรฐานอะไรอะไรตัว
มันเป็นเรื่องของจักรวาลเดียวกัน
โอเค
เป็นเรื่องที่คนเขาพูดกันไปว่าทีพวกนี้มันต้องไปตรวจ DNA นะตอนแรกว่าเฮ้ยดูโอไหม
อืม
ว่า Boyband
เออ
แต่ถ้า Boyband เนี่ย4คนเลยไหม
เออ
มีลุงไนท์อีกสักคนไหม
อืม
เติ้ลแอปโบ
อืม
แล้วไม่รู้เขาจะเอาด้วยกันหรือเปล่านี่อันนี้เราไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราต้องไปติดต่อสมาชิกวงก่อน
อ๋อแต่ได้ข่าวว่าคิดคอนเซ็ปต์เพลงไว้แล้วเรียบร้อย
คอนเซ็ปต์เพลงเนี่ยตอนนี้มี2เพลงแล้วอย่างเพลงแรกนี่เรา
ครับ
spoil ไปแล้วคืออย่าย้ายบ่อย
อ๋อ
อีกอันหนึ่งนี่เพิ่งคิดออกเมื่อวานไปอัดอย่าย้ายบ่อยไปทำ demo มา
อ่ะ
ไอเดียมันแล่น
เออ
เลยได้อีกไอเดียหนึ่งว่าเธอจ๋าอย่าวางบิลเป็นเรื่องความเชื่อใจต้อง spoil ท่อนเลยปะ
นิดนึงก็ได้เป็นเจาะเป็นการจองลิขสิทธิ์
นี่ ถ้าฉันไม่เชื่อเธอ และเธอไม่เชื่อฉัน
อืม
เราไม่เชื่อกัน
จึงจึง
วางบินฉันทำไม
เอ้ย
จบกันไม่ลงปัญหาความเชื่อใจ ผ่านไปตั้งนานเธอจำได้ไหม
เออ
ยื้อฉันไว้ทำไม30 วัน นี่ผมว่าเพลงนี้นี่ ฮิตแน่เพราะว่าคนเนี่ยโดนกันประจำ